เอาอีกแล้วค่ะพี่น้องคลิปนี้มีโชคอีกแล้วนะคะ FC แฟนคลับและคนห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะพี่น้องเตรียมปากกามาจดนะคะโอ้ยเรียกได้ว่าแต่ละช่องในวันนี้เนาะพี่น้องเนาะขยันถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งลงค่ะพี่น้องนะคะบ่ว่าสิเป็นช่องของพี่ป้อมแปมช่องของพอการชัยนะคะแล้วก็อีกหลากหลายช่องเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนค่ะพี่น้องมี YouTube เป็นของตัวเองแล้วนี่ละวินาทีที่อุ๋งอิ๋งน้องมาฮอดโดมสาวน้อย ช่องนั้นก็ถ่ายช่องนี้ก็ถ่ายค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับในวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่รู้ว่าอีหยังเป็นจั่งใดในวันนี้น้องหลุดพูดตัวเลขออกมาเยอะมากๆค่ะพี่น้องนะคะคือแบบอุ๋งอิ๋งให้โชคนี่หลายคลิปแฮงแอดมินกะนี่ละเอามานำเสนอให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งได้ฟังกันรัวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะแอดมินเห็นทีละคลิปค่ะพี่น้องก็เลยเอามานำเสนอ ทีละคลิปทีละคลิปเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ของพอการชัยทางช่องพอการชัย นะคะพอการชัยเราแบบขึ้นหัวข้อเลยนะคะพี่น้องว่า อุ๋งอิ๋งให้โชคอีกแล้วแอดมินฟ้าวเข้าไปเบิ่งทันทีปรากฏว่าอุ๋งอิ๋งให้โชคอีหลีแล้วอุ๋งอิ๋งให้โชคตัวเลขอะไร นะคะเดี๋ยวสิว่าพี่น้องไป เบิ่งคลิปนี้จักหน่อยสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้ FC แฟนคลับหลายคนได้ฟังทีหลังนะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
สมทบมา1,000สิ ของเธอ1,000พ่อ2,000
เรามีอยู่
เอาจริงๆโอ
เรามีอยู่20 บาท มันจะออก้นี่ละพ่อ
มาสิเอามาเบิง
บอกมาแลกกัน
เอามาเบิง
แลกว่าแลกว่า
เอามาแลกกัน
เอาอันนี้จะพ่อจะให้นักดนตรีเธอจะเอาไหมล้านหนึ่งน่ะ
เออกับ เอา
ถ้าเอาล้านหนึ่งเอานี่มา
ไม่
พ่อจะให้นักดนตรีพ่อยืมพี่หมอนอิงได้นี่
ตุกก็ยืมพ่อไง
มา ล้านหนึ่งวันนี้ได้แน่นอนเอามา
เอาเร็ว
เอาเขา
มา
พ่อปอมแปมมันเปิดเผยไปแล้ว
เหรอโอ๊ยบอ
เอามา
มันบอหมานแล้วผมแปมเบาแล้ว
โอ๊ย
มันคือเก่าปอมแปมเป็นผู้เปิดโปง
บอหมาน มีแบงค์ใหม่ไหม
ไม่มีมี
เลขยังเลขยังล่ะเลข
เอามาจากเราคือสิบุได้สนกับบ่ถือดอก
ขันฮอดล้านหนึงเดี๋ยวหนูหาให้
เออถ้าได้เอา
ใช่ไหม
ถ้าได้ล้านหนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวหนูหาแบ่งให้
ถ้าได้ล้านหนึ่งขอ100ขอให้ FC 100
สอง
ฮะ
200
ใส่200เลยเหรอ
ไม่2 ล้าน
2 ล้าน
แต่ล้านหนึ่งกูก็เบิร์นว่าสัน
ฟังเลยค่ะ2 ล้านกับจะออก2 ศูนย์ค่ะ ล้านหนึ่งกับอันซ้ำแขนเอื้อยแล้วเนี่ย
ขอ100นะล้านหนึ่ง
อะไรเท่าแกน
2 ล้าน100ขาเหลือซ้ำแขนแล้ว
เท่าไหร่นะ
สองต่อหนึ่ง
2 ล้าน
สองหนึ่ง
ความคิดเขาขอตัวอะไรเพื่อนเขาความคิด
2 ต่อ 1 เอาไปเปลี่ยนกันบอก
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เตือน
เขาคิดไปหลายขอตัวอะไร
2 1 2 1 2 1 2 1
เตือน
ฮะ
2 1 2 1โอ๊ย
อะไร
ไปละ
แล้วมาไหนเอา
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดเรียกได้ว่าเต็มๆนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องในมื้อนี้นะคะนี่ล่ะน้องกะได้มีการ มีสติกเกอร์ค่ะพี่น้องมีสติกเกอร์เอามาแจกนะคะมีสติกเกอร์เอามาแจกแล้วบัดทีนี้ในฝั่งของทางด้านนางเอกปอมแปม ก็ได้คือกันอุ๋งอิ๋งก็เอามาแจกให้ทางด้านนางเอกปอมแปมคือกัน นะคะแต่อุ๋งอิ๋งบอกว่า500อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่า500 นะคะสองอัน500อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะอันนี้ก็คือตัวหนึ่งละเด้500และบัดทีนี้นางเอกปอมแปมบอกว่ามีอยู่แบงค์20แบงค์เดียว อุ๋งอิ๋งก็เลยว่ามา20แบงค์20ก็ได้นะคะแบงค์20ก็ใครก่อนบ่ได้อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะก็เลยเอาแบงค์20มาค่ะพี่น้องของนางเอกปอมแปม พออุ๋งอิ๋งได้เบิ่งตัวเลขที่กำกับอยู่บนแบงค์20อุ๋งอิ๋งบอกว่า งวดนี้ล่ะสิออกตัวนี้ล่ะอุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง นะคะแอดมินก็บ่ได้เห็นดอกค่ะว่าตัวเลขที่กำกับอยู่บนแบงค์20คือตัวเลขอะไร เพราะว่าหลายๆช่องเพิ่นบ่ได้ถ่ายให้เห็นให้เบิ่งแต่ว่านางเอกปอมแปมค่ะพี่น้องปรากฏว่าเพิ่นได้ไปเห็นเสี้ยวหนึ่ง เลข3ตัวท้าย นางเอกปอมแปมบอกว่าลงท้ายด้วย471อันนี้คือตัวเลขที่กำกับอยู่บนแบงค์20เนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะ บัดที่นี้อุ๋งอิ๋งยังมาหาพอกรรชัยค่ะพี่น้องยังมาหาพอกรรชัย นะคะ เหมือนในวันนี้มันจะมีการไลฟ์สดสำหรับมาลัยเปิดฤดูกาลของอุ๋งอิ๋งปรากฏว่าตอนนี้นี่ร้านแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องร้านแตกเรียบร้อยแล้ว พอกรรชัยก็เลยนี่ล่ะแบบ เว้าอิหยังนี่ล่ะกับอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องแต่อุ๋งอิ๋งน้องบอกว่าล่ะมีอยู่20 บาทก็คือเป็นแบงค์20ของนางเอกปอมแปมนั่นล่ะอุ๋งอิ๋งบอกว่า งวดนี้สิออกตัวนี้ละพ่ออุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้พอกรรชัยก็เลยแบบหลอกขอแบงค์20จากอุ๋งอิ๋ง นะคะแต่ว่าอุ๋งอิ๋งบ่เอาให้ค่ะพี่น้องแต่ว่าอุ๋งอิ๋งบ่เอาให้ บัดทีนี้ นะคะพอกรรชัยก็เลยบอกว่าจะเอาไหม1 ล้านบาทน่ะจะเอาไหมอุ๋งอิ๋งก็เลยว่าเอา เอาจั่งซี้แหมบัดทีนี้เอาไปเอามาน้องก็ เว้าตัวเลขออกมาค่ะพี่น้องว่า21 21 21จั่งซี้แหมย้ำบ่อยมากๆค่ะพี่น้องว่า21 21 21ก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องอันนี้คือโชค เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือโชค21ตามนั้นล่ะปังๆมันๆกันทุกคนค่ะพี่น้อง สรุปแล้วในคลิปนี้มีตัวเลขใดแน่เพราะว่าหลายคนก็คือสิพากันสับสนค่ะพี่น้องว่าสรุปแล้วตัวเลขใดแน่คือเว้าดูแท้ สรุปแล้วจากที่แอดมินได้เว้ามาตั้งแต่ต้น มี500 471 21ส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้องปังๆมันๆกันทุกคนสำหรับคนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ เนาะพี่น้องเนาะโอ้มื้อนี้เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งแบบ ออร่าซุปตาจับบักคักเลยค่ะพี่น้อง ขนาดแบบอยู่ใน องค์กรเจ้าของเด้ นะคะ แบบศิลปินในองค์กรเดียวกันก็อดใจบ่ไหวพากันแบบจับกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายอุ๋งอิ๋งกันรัวๆเลยอุ๋งอิ๋งน้องก็บ่เคยที่สิแบบปฏิเสธเด้ค่ะพี่น้องว่าห้ามถ่ายห้ามถ่ายอุ๋งอิ๋งมีแต่บอกว่ามามามาอุ๋งอิ๋งมีแต่ว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง คือแบบน้องไม่เคยที่จะแบบปฏิเสธว่าอย่ามาถ่ายหนูอย่ามาถ่ายหนูเพราะอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบนี้แหละค่ะพี่น้องเลยเฮ็ดให้แบบมีแต่คนฮักมีแต่คนแบบ เอ็นดูน้องเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าในมื้อนี้นี่ ช่อง YouTube หลายกว่า10ช่องก็ลงคลิปอุ๋งอิ๋งทุกช่องค่ะพี่น้อง โอ้แอดมินตามเบิ่งบ่ไหว แล้วแต่ละช่องนี้มีแต่โชค มีแต่โชค อุ๋งอิ๋งให้โชค อุ๋งอิ๋งหลุดมาแล้วจั่งซี้แหม นี่ล่ะก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะเรียกได้ว่ามื้ออื่นนี่โอ้พอดีเลยมีทางต่างประเทศหมานๆกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นนี่วันพุธค่ะพี่น้อง มื้ออื่นนี่วันพุธกะนี่ล่ะก็ตามที่แอดมินได้บอกไปเนาะพี่น้องเนาะ500471แล้วก็21อุ๋งอิ๋งบอกพร้อมได้ว่าเลขสิมางวดนี้ล่ะ เลขที่สิออกก็คือตัวนี้ล่ะ อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ดวงไผดวงมันค่ะพี่น้องบางคนบอกว่าโอ้ยมันหลายตัวเกินนะคะมันหลายตัวเกิน FC แฟนคลับหลายคนก็สามารถที่สิแบบเลือกซื้อได้เนาะพี่น้องเนาะสามารถที่สิเลือกซื้อได้แบบบ่ต้องซื้อเบิดซุโตค่ะพี่น้องซื้อแต่ตัวที่เจ้าของมักจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเอากะปังๆหมานๆกันทุกคนค่ะพี่น้องนะวันนี้มันแล้วแต่ดวงอีหลีเด้แม่นสิเห็นตัวเลขอยู่ต่อหน้าค่ะพี่น้องบางคนก็บ่ซื้อบางคนก็คือแบบบ่สนใจเลยนะคะแต่ว่าคันคนที่มีดวงค่ะพี่น้องแม่นตัวเลขสิไปลี้อยู่ไสเพิ่นก็หาซื้อทันจนได้เนาะพี่น้องเนาะเอากะนี่ล่ะปังๆหมานๆกันทุกคนสำหรับในวันนี้อุ๋งอิ๋งน้องกะเข้าโดมเพื่อที่จะไปซ้อมค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าเหลือเวลาอีกประมาณ11วันเท่านั้นมื้อนี้วันที่9มื้ออื่น10ค่ะพี่น้อง วันเปิดฤดูกาลนี่วันที่20เนาะพี่น้องเนาะอีกประมาณ11วันนะคะสำหรับการซ้อม แล้ววันที่19นี่ก็มีงานมีตติ้งอีกค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่ามีแต่งานมีแต่งานคันเปิดฤดูกาลไปนี่ก็คือแบบอุ๋งอิ๋งแทบสิบ่ได้พักเลยเนาะพี่น้องเนาะเอากะในช่วงนี้ก็มีเวลาเล่นมีเวลาพักผ่อนเต็มที่วันเถาะพอเปิดฤดูกาลอุ๋งอิ๋งแทบสิบ่ได้พักเนาะพี่น้องเนาะเอากะเต็มที่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็เอาโชคมาฝากพี่ตอนน้องมาฝาก FC แฟนคลับแล้วมื้ออื่นนี่ก็คือสิบ่มีคนถามหาแนวทางอีกแล้วล่ะเพราะว่าในมื้อนี้นี่แอดมินลงรัวๆเลยค่ะพี่น้องทั้งหมด3คลิปด้วยกัน เกี่ยวกับตัวเลขในวันนี้ ไปเบิ่งหน้าช่องเอาเองค่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละคลิปนี่ตัวเลขไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะปังๆมันๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ